เราขอเรียนเชิญครับ
กับเรียนท่านประธาน ท่านผู้อำนวยการอุทัยหวังห้องกลาง นะครับ ท่านคณะกรรมการนิเทศ ทุกท่านซึ่งประกอบไปด้วย หลายท่านซึ่งพวกเราก็คงจะ รับทราบว่าท่านเป็นใครในภายหลัง ที่พวกเราจะแนะนำนะครับ ในนามของโรงเรียน Non Sungศรีธานีนะครับ ก็ประกอบไปด้วยคณะครูนักเรียนผู้ปกครองกรรมการสถานศึกษาขั้น พื้นฐาน ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศทุกท่านด้วยความ ยินดียิ่ง ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่พวกเรา จะได้ รับทราบ ข้อมูลรับทราบ บางสิ่งบางอย่างที่เป็นความรู้ที่เป็นแนวปฏิบัติที่เป็นนโยบายของสพฐ.ก็ตามหรือสำนักงานเขตพื้นที่ ก็ตามที่คณะนิเทศจะมา ชี้แจงจะมาให้คำแนะนำในวันนี้พวกเราซึ่ง มีอยู่บุคลากรมีทั้งหมดประมาณ 120 กว่าท่านนะครับก็ได้รับทราบและก็รอวันนี้ ซึ่งพวกเราก็เตรียมความพร้อมในเรื่องของ ที่จะ รายงานให้คณะนิเทศได้รับทราบแล้วก็เตรียมความพร้อมที่จะรับการนิเทศพวกเราเปิดกว้างที่จะรับคำแนะนำเปิดกว้างที่จะรับคำชี้แนะจากคณะกรรมการ นิเทศมีอะไรที่จะให้พวกเราได้เพิ่มเติม ได้รับ ข้อมูลได้ให้ข้อมูลนะครับพวกเรายินดีเป็นอย่างยิ่งแล้วก็เป็นโอกาส